สวัสดีครับ
อืม
ครับ
วันนี้ได้ เจอจินโจ เจอจินโจขับขี่ก็ ถือว่าใช้ได้ อันดับค่อนข้างจะเป็นอันดับหนึ่งเพราะสนามระดับนี้ ยังไม่มีใครทำได้เลย นอกจินโจก็เห็นสองสามครั้งแล้วจินโจก็พัฒนาขึ้นเยอะ ถ้าก้าวต่อไปอาจจะเป็นร้อยยี่สิบห้าอาจจะเหนือกว่านี้ แต่นะวันนี้มีอะไรดีๆที่จะมอบให้เพราะว่ารถยนต์มันไม่รถรถมอเตอร์ไซค์ที่แข่งอยู่มันไม่ค่อยสะอาดเอาน้ำยาตัวนี้ไปล้างให้สะอาดนะ
ครับ
อย่าไปล้างหน้านะล้างแต่รถอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
น้ำน้ำยาอะไรครับเนี่ย
โอเค น้ำยา super Clean
super Clean
super Clean
ล้างอะไรได้บ้างครับเนี่ย ล้างจานนะครับ
ล้าง ล้างจานอย่าไปล้างเลยครับเอาเอาแค่ล้างคราบน้ำมันคราบขี้โคลน
ครับเครื่อง อ๋อ
ล้างเครื่องยนต์ ล้อยางสิ่งสกปรกของรถยนต์
อ๋อ ครับ
อันนี้ใช้ได้
ครับวิธีล้างต้องทำไงครับ
วิธีล้างก็คือก็ฉีดน้ำให้ทั่วแล้วก็เอาน้ำยาฉีดไว้ทิ้งสักสามนาทีห้านาที
ต้องมีตัวฉีด
ก็มี
ใส่น้ำยาแล้วก็ฉีด
มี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 ฟอกกี้มีฟอกกี้ฉีด
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เอาน้ำแรงกับคือมือเมื่อก่อนเนี้ยมือเราจะเป็นแผลหมดเพราะว่าต้องล้วงไปตามซอกซี่ลวดซอกเครื่องอันนี้ไม่ต้องครับ
อ่าอ่า อ่า ไม่ต้อง
อันนี้ฉีดทิ้งไว้แล้วก็ถ้าไม่สะอาดก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ถ้า
อ่า
ท่านใดสนใจก็
ท่านใดสนใจก็ผ่าน Facebook นี่ได้เลย
ท่านพี่ดำ
ครับพี่อาดัม
พี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
ผ่านผู้กองศูนย์ได้เลยผ่านผู้กองศูนย์
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
ขออีกรอบ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่พี่อดำสนับสนุน น้ำยา super Clean ครับสีสีแดงๆนะ
สีแดงครับ
เป็นน้ำยาล้างรถมอไซค์ครับ
ล้างรถล้างล้างรถล้างเครื่องล้างเครื่องยนต์ได้หมด
ได้หมดใช่ไหมครับ
ไม่เฉพาะมอไซค์ครับ
ครับ
รถเก๋งรถยนต์รถอะไรล้างไม่ได้หมดครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ว่าไว้ผู้ท่านใดสนใจ
สมุนภาพ ตามที่ว่าไว้ อืม
จำหน่ายยังไงครับราคาจำหน่าย
ราคาราคาก็ลิตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมฟอกกี้
ครับ อันนี้ลิตรลิตรหนึ่งหรือ
อันนี้สามลิตร
สามลิตร
อันนี้สามลิตร
แต่ลิตร
สามร้อยห้าสิบบาท
ลิตรละ
แถมฟอกกี้หนึ่ง
สาม
ลิตรลิตรพร้อมฟอกกี้ร้อยห้าสิบบาท
ครับ ฟอกกี้คืออะไรครับ
ฟอกเกอร์ก็คือที่ฉีดที่ฉีดสเปรย์มีหัวเรียบร้อย
ที่ฉีด สามลิตรน้ำราคาอยู่ที่
สามร้อยห้าสิบ
ขอเบอร์อีกรอบ
ศูนย์แปดหนึ่งหกสามแปดห้าสามหนึ่งเก้า
super Clean
ซูเปอร์
ครับท่านใดสนใจก็ทักมาวันนี้ก็ทีมงานชินโจมอเตอร์คอร์สก็ขอขอบคุณพี่อดำในไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับเดี๋ยวก็มอบให้พี่ไก่ไปแกลลอนหนึ่งชินโจแกลลอนหนึ่งแล้วก็พี่นก พี่นกไปอีกแกลลอนหนึ่งครับเดี๋ยว ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่อดำขอบคุณครับครับ
ครับผม
โอเคครับ จากไหนครับเนี่ย
อยู่นี่เองครับพัฒนาการนี่ครับ
อยู่พัฒนาการอ๋อ
ครับ ดูติดตามชินโจประจำ
อ๋อขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับอ่า
อ่า
อ่าพี่ไทยพี่พี่ไก่ไทยพี่ไก่พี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 ่อดำไทยหน่อยอ่ะ
นะครับ
อ่า
หนึ่งสองสามขออีกรูปนะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายของพี่เขา โอ้ มองกล้องที่ลูกตัวเล็ก โอ
หนึ่งสองสาม
้
อืมโอเคครับ
อ๋อพี่ติดตามชินโจอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
ดูนานยังครับพี่ครับ
โอ้นานแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
แล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ช่อง ช่องช่องเก่าบินไปแล้วครับ
อ้าวโดนไปแล้วเหรอ
บินไปแล้วครับเรียบร้อยเด็กครับ
โอ้
ลูกชายกี่ขวบแล้วครับ
สิบขวบครับ
สิบขวบรอนะพี่นะ แล้วจะไม่ต้องทาเยลมาขับไม่ต้องไม่ต้องทาเยลลูกมาขับรถมอเตอร์ไซค์
ไม่มีเยียวครับเหงื่อ
อ๋อเกลือครับโอ
เหงื่อ้ล้วนๆครับ
ย ชื่ออะไรครับ
ฮามูดครับ
อ่ะ
ฮามูด
ฮามุดอ่าเป็นมุสลิมครับอ๋อรู้จักพี่บังอาดัมไหมลูก มีอะไรบอกพี่อาดัมเลยนะน้ำยาล้างรถ super Clean
อ่าฮะ
นะพี่อาดัมมาสนับสนุน
ครับผม
นี่พี่บังอาดัมพามาขับเหรอลูก
ก็มา
มาที่นี่กันเจอเจอ
มาที่นี่กันแหละก็เจอกันที่นี่แหละครับ
อ๋อครับพี่ครับพี่ หล่อมากเลยหล่อกว่าพ่ออ่ะ
โอ้โห
หล่อกว่าพ่อนี่ไม่ไม่ได้นี่เหงื่อนะไม่ได้ทาเยลนะ
มามามานี่เดี๋ยวแจกน้ำยาแจกน้ำยา
เหงื่อ
ครับโอเคโอเค
อ้าวอ้าวบางแจกน้ำยา ขอบคุณมากครับ
โอเคพี่สวัสดีครับติดตามชินโจอยู่แล้วครับ
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับช่อง
ดีครับดีครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ก็ดูบางทีเราผู้ใหญ่แล้วก็บอกเขาก็ไม่ค่อย
ครับ
ค่อยเชื่อเขาก็ดู
แต่เขาแต่เขาดูชินโจใช่ไหมครับ
ดูดูครับ
น้องชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ฮามูดครับ
ฮามุด
ครับ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องฮามุดหน่อย
อ่า
น้องฮามุด อ่าอายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบขวบครับ
สิบขวบเคยดูชินโจไหม
เคยครับ
เป็นไงบ้างครับลองวิจารณ์ ช่องชินโจหน่อยครับ
อะไรดีสั่งได้
สนุกครับ
ครับครับเขามาทักทายกันเอง
สนุกไหม ชินโจครับเป็นไงบ้างในสายตา ฮามุดครับ
ดีครับ
ชอบตรงไหนชินโจมากที่สุดครับ
เก่งไหมพี่เขาเก่ง
เก่ง
เก่งครับล้มบ่อยเนี่ยนะครับ พี่ชินโจล้มบ่อยมากดูเห็นปะ เคยเคยดูดูคลิปชินโจนานยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะบินไปหมดแล้วครับ แล้ว ชินโจกำลังทำคลิปใหม่นะทำไปเรื่อยแต่ว่าขับไม่เก่งหรอกแต่เป็นคนชอบอวดนะชอบถ่ายวีดีโอลงทุกวัน ชินโจชอบอวดเหมือนพ่อเขาอะนะโอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ครับ
พี่อดัมจะให้
ครับได้
น้ำยาล้างรถครับเอ้ามาแล้วครับขอบคุณ
ได้ ได้แล้วครับพี่
นะครับ
อ่าพร้อม ล้าง
super Clean ครับพร้อมล้างเลย
พร้อมล้างครับเนี่ย
โอ้ยสวยด้วยสวยด้วย โอเคขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่บังอดัม อืม ก็แสดงว่ามีคนดูชินโจเยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะ
เยอะเยอะเพราะวัยเด็กวัยเด็กตอนนี้ไม่มีใครดูไม่มีใครทำ
ครับ ครับ
มีแต่ถ่ายผ่านๆทั่วไปแต่ว่าใน
ครับ
YouTube อะไรเนี้ยมีจินโจคนเดียว
ครับ
ในระดับอายุเท่านี้แปดสิบแปดห้าหกห้า
ครับ
นี้เนี่ยเพราะที่อื่นก็ถ่ายผ่านๆไม่มีไม่มี
ครับ
YouTube
สาเหตุเพราะพ่อมันขี้อวด มันชอบอวด
ไม่ใช่
ตาย
ออกมาแล้วคนดูไง
ครับ
ที่อื่นทำมาแล้วไม่มีคนดู
ครับบังครับ ครับบัง ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับอย่าลืมนะเดี๋ยวขออนุญาตลงนะ
เอาเลยครับ
ถ่ายเลยครับโอเคครับครับ
ครับ
อืมครับน้องมาขอถ่ายรูปด้วยน้องเคยดู YouTube ก็โอเคเนาะ แบ่งว่าผ่านถึงช่องเก่าจะบินไปสองสามครั้งแล้ว
อ่า
เราก็ไม่ละละความความพยายามเนาะถ่ายไปเรื่อยอ่ะฮะ
ถ่ายไปเรื่อย
อืม
เก็บข้อมูลไปเรื่อย
ครับมันเป็นไดอารี่ชีวิตต่อไปต่อให้ YouTube ลบหรือบินยังไงก็ช่าง เราเก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว YouTube ไม่ต้องลบแล้ว
เราจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้
อ่าเราลงใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
เอาไง เป็นไงพี่วันนี้ลูกศิษย์เป็นไงบ้าง พี่งวดนี้พี่เฮ้ยงวดนี้ เจ็ดหกหนึ่งห้าครับท่านผู้ชม ใหม่กิ๊บเลยครับฟอร์ด นี่ของใครเราไปดูกัน เจ็ดหกหนึ่งห้าบอกอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูของใครกันนี่ครับเจ็ดหกหนึ่งห้าครับงวดนี้ สลับให้ถูกต้องนะครับสลับสายอ๋อนี่ก็ได้รับการสนับสนุน เอ่อน้ำยาล้างรถ super Clean นะครับ ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อืมนี่ครับ
ไม่ออกคันหน้าออกคันหลัง
ครอบครัวนี้นะครับ คุณพ่อพาลูกมาขับนี่รถสามคันแล้วครับ รถไม่ค่อยเยอะครับหมดไปลูกไปก็หลายแสนร่วมล้านแล้วครับ <laughs> เพราะความรักลูกทำได้ทุกอย่างอืม ลูกจะรักพ่อรักแม่หรือเปล่าก็ต้องรอดูตอนโตขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงมาก ขอเบอร์หน่อย ขอเบอร์หน่อย ขอเบอร์หน่อย
เนี่ยก็บอกไปดิเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเขาขอเบอร์อะ
<laughs> โอเคชินโจไปเก็บของป่ะพี่นกสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ